สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่พยายามเข้าสู่ World Word Exchange ที่มีเหตุผลเข้าถึงการเรียนรู้ภาษา เรียนรู้ 100 คำศัพท์ใช้กันมากที่สุดเป็นครั้งแรกจากการเล่นเกมหน่วยความจำคำ คุณสามารถเรียนรู้และจดจำ 20 คำต่อวันง่ายๆ มีระยะเวลาที่บันทึกทุกอย่างที่คุณทำ มันเป็นแรงจูงใจที่ดีมาก คุณสามารถได้รับเครดิตฟรีจากเว็บไซต์สำหรับการเป็นนักเรียนที่ดี สำหรับประสบการณ์การเรียนรู้ที่ดีเป็นสิ่งสำคัญที่จะเข้าใจว่าการแลกเปลี่ยนคำโลกมีการตั้งค่า หน้าโปรไฟล์ หลังจากที่คุณลงทะเบียนและเข้าสู่ระบบคุณไปที่หน้าโปรไฟล์ของคุณ เวลาการเรียนรู้ทุกอย่างที่สินเชื่อของคุณที่คุณทำจะถูกบันทึกไว้ทั้งหมดที่นี่ ฟรีหลังจากที่เครดิตช่วยเหลือการศึกษาเวลามีให้สำหรับคำและประโยคที่เรียน จะฉลาดที่จะอ่านวิธีการที่จะเป็นนักเรียนที่ดี ที่หน้าเกม หลังจากที่คุณคลิกไปเรียนรู้คุณเห็นหน้าเกม เกมนี้มีการจับเวลา 30 นาที ในกล่องบันทึกควบคุมเวลาโดยรวมของคุณ คุณสามารถที่จะเปลี่ยนเกมด้วยตัวควบคุมเหล่านี้ เลือกคำหรือประโยคบทเรียนของผู้ใช้แล้วเลือกบทเรียน เมื่อคุณพร้อมที่จะทดสอบหน่วยความจำของคุณ คลิกเล่นเกม วัตถุประสงค์เกมสำหรับคุณที่จะพูดคำอย่างถูกต้องก่อนที่จะได้ยินมัน เพียงคุณเท่านั้นสามารถตัดสิน หากคุณได้ยินรอ แล้วม้วนรอของคุณ เลียนแบบเสียงที่ดีที่สุดเท่าที่คุณจะสามารถ ดูกี่คำอื่นๆที่คุณได้เรียนรู้ด้วยการทำซ้ำแต่ละคำ ใช้ตัวอย่างเมื่อคุณไม่สามารถจำคำ เรียนรู้ที่จะรักการทำซ้ำ เพราะมันจะสอนคุณได้อย่างรวดเร็ว ซ้ำเป็นความลับของเกมเหมือนมายากล เมื่อถึงเวลาที่เครดิตของคุณเสร็จสิ้น การเปิดการเชื่อมโยงบทเรียนในหน้าโปรไฟล์ของคุณสำหรับการศึกษาต่อไป คุณสามารถเรียนรู้ 20 คำต่อวันถ้าใช้วิธีการนี้ ก่อนหรือหลังจากที่คุณเล่นเกมที่คุณมี 4 ตัวเลือกสำหรับการศึกษา คุณสามารถปฏิบัติในการสะกดคำพื้นฐานหรืออักษรจากในส่วนการปฏิบัติของเราแชท คำอธิบายของคำและกฎไวยากรณ์ในส่วนของเรา คุณสามารถดูคำที่คุณเรียนรู้ที่จะใช้ในประโยค ใช้บทเรียนคำของคุณเอง เลือกคำเฉพาะที่คุณต้องการที่จะเรียนรู้มากกว่า 2,000 คำ และสุดท้ายนี้คุณควรจะค้นหาแหล่งข้อมูลอื่นๆ อีกมากมายที่จะเรียนรู้จาก ฟังเพลงและชมภาพยนตร์ในภาษาที่คุณกำลังเรียนรู้ ดังกล่าวข้างต้นเป็นแรงบันดาลใจทั้งหมด เราให้คุณมีข้อมูลที่ดีบางอย่างสำหรับการเรียนรู้ และเส้นทางที่ชัดเจนที่จะทำตาม การงานหรือที่เราคิดว่ามันเป็นความสนุกสนานทั้งหมดขึ้นอยู่กับคุณขอให้โชคดีนะคะในการผจญภัยของคุณ ขอบคุณค่ะ